ร้านสุกี้ชาบูปิดดึกในราคา219 บาท วันนี้เราพามากินที่ Luckysuki ร้านนี้สาขาเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ เพราะมีน้ำจิ้มทั้งหมด 2 สูตรเวลาสั่งอาหารก็ใช้วิธีสแกน แล้วก็กดสั่งผ่านมือถือเราได้เลย และยังมีบริการของทอด และน้ำเติมไม่อั้น มีน้ำสมูทตี้ด้วยนะ ก็พวกชาเขียวอัญชันมะนาว ของทอดที่เนี่ยอร่อยแทบทุกอย่างเลย คือดูแล้วใช้ของดีอ่ะ ที่ทำให้เราติดใจมากินลัคกี้ตลอด ก็คือข้าวเกรียบนี่แหละ คือมันกรอบมากๆเลยอ่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มแล้วโคตรอร่อย นี่ไส้กรอกชีสไม่ใช่ชีสกะโหลกกะลานะ อร่อยเลยแหละ ร้านนี้ใช้วิธีการเสิร์ฟแบบเป็นหุ่นยนต์ อาหารเขาก็มีให้เลือกเยอะนะวันนี้เรามาลองซุปก๋วยเตี๋ยวเรือออกใหม่ ปกติจะมากินแต่ซุปดำ ร้านนี้เกี๊ยวหมูอร่อย ใครมาอย่าลืมสั่งนะ แถมร้านเนี้ยเขาให้ชีสแบบไม่อั้นเลยอะ่ะปกติไปกินร้านบุฟเฟ่ต์อะต้องจ่ายเพิ่มค่าชีสตลอดเลย ร้านนี้สั่งเท่าไหร่ก็ได้ แถมชีสดีด้วยนะ พันกับหมูนุ่มแล้วโคตรเข้ากัน ลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่คือโคตรใหญ่อะน้ำซุปก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือจริงๆอะมีเส้นให้ด้วย และลูกตาลนมสดก็คือพลาดไม่ได้